ครับผมก็หลังจากที่พายุหิมะได้ตกลงมานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศข้างนอกถนนนะครับ เรามาชมกันครับว่าข้างนอกจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ
Lake we go to lake go to lake เดี๋ยวเราจะไป ตรงนั้นจะมีแม่น้ำนะครับ โอ้ยหนาวนะครับหนาว เด็กๆก็
Oh, lake there.
เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่มาเล่นน้ำมาเล่น snow กันนะครับ มาเล่นหิมะ มาเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับ สกีบอร์ดนะครับ คนเยอะเลยนะครับ คนเยอะนะครับ เขามาเล่นกัน นี่เหมือนจะเป็นน้ำนะครับ เหมือนจะมีรอยคนเอา โอ้แข็งเลยนะครับ แข็งแล้วนะครับ น้ำนี่ก็เหมือนจะแข็งแล้วนะครับ ผู้คนมาเดินกันเต็มเลยนะครับ ตรงนู้นคนเยอะเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่หิมะตกหนัก ที่สุดแล้วนะครับ ของประเทศอังกฤษเนี่ยในช่วงเดือนมกรานี้นะครับ ปีของปีนี้นะครับ คนก็เลยออกมา คนเขาออกมาเดินเล่นกันนะครับ น้ำแข็งหมดเลยนะครับ ผมจะลองเอา จะลองนั่นโยนลงไปนะครับ นะฮะน้ำมันเป็น เป็นวุ้นแล้วนะครับ น้ำเป็นวุ้นนะครับ ครับ คนก็มาเล่น snow กันเยอะนะครับ เด็กๆนะครับ ตื่นเต้นมาเล่นกันนะครับ ตรงนี้ก็นี่ฮะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับนี่ฮะก็หนาประมาณสักสองนิ้วได้มั้งครับ นี่ฮะ lake น้ำตรงนั้นก็เป็นวุ้นนะครับเป็นลักษณะเป็นวุ้นแล้วนะครับ
She was What does she look more like? She was nice. She um.
เดี๋ยวเดินไปข้างในอีกสักหน่อยนะครับ รู้สึกต้นไม้ต้นนี้จะสวยนะครับ ต้นนี้มีลูกสีแดงๆด้วยนะครับ วันนี้ผมเจอ ลูกอะไรเนาะแดงๆอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีสีแดงๆด้วยนะครับ มีสีแดงๆด้วยนะครับ สวยงามนะครับไม่รู้ลูกอะไรนะครับ ครับผมก็วันนี้ผมได้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศหิมะตกที่ประเทศอังกฤษนะครับผมแถวๆเมืองฮาร์ตฟอร์ดที่ผมอยู่เนี่ยแหละครับผมเนาะ ก็ วันนี้เด็กๆก็ออกมาพวกคนก็ออกมาเล่นหิมะเล่น snow กันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ช่วยกันนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเนาะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับกับหน่องHorse Flyนะครับ อากาศหนาวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวยนะครับ หนาว
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping.